พ่อพระอาจารย์ฉันจะกลับก่อนแล้วเนอะขอถวายพระไตรกฐินก่อน
ตลาดกับย่าแดงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่งานทำบุญกฐินที่วัดแถวบ้านนะคะ
อ้าวขอบคุณขอบคุณนะนี่ต้องขอขอบคุณขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ
พอดีพี่สาวมาออกโรงทาน
ขอให้ทุกท่านมีสิ่งที่ดีงามบุญรักษาเทวดา
โอ้โรงทานบางเจ้าหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นนะคะ
ครับถ้าท่านใดที่ไม่ได้กลับนะครับเดี๋ยวอยู่ร่วมแห่
โรงทานเยอะมาก
ผ้ากฐินพร้อมกันนะครับ
ไปดูค่ะ
และ พุ่มต้นบุญของพวกเรานะแต่ละพุ่มนะครับที่อยู่ตามซุ้มอาหาร นะครับผ้าไตรกฐินที่จะแห่รอบอุโบสถนะครับเดี๋ยวเวลาก็คงประมาณ นะครับไม่เกิน 12 นาฬิกานะครับไม่เกิน 12 นาฬิกาเที่ยงนะฮะเพราะว่าตอนนี้พระพุทธเจ้ากำลังฉันพระทหารเพลนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วให้ทุกท่านพักอริบท
โรงทานหมดเร็วมากนั่นเพิ่ง 11 โมง
สักครู่หนึ่งนะครับพร้อมแล้วเราก็จะนะครับเราก็จะมา
ยัง
แห่พุ่มกฐินพร้อมกันนะครับ
ไม่ได้แห่กฐินนะคะเดี๋ยวให้เขาแห่กฐินก่อน เดี๋ยวมันจะมีการแห่กฐิน
ในวันนี้ครับอานิสงส์ที่ใหญ่
เดี๋ยวไปดูก่อน
ที่เราได้นำผ้ากฐินทาน นะครับต้นกฐินนะครับ มาร่วม การอนุโมทนาถวาย
นี่เขาแจกโรงทานกันตรงนี้
นะครับในวันนี้ที่วัดว่าเองนะครับเราจะได้ถวายพร้อมกันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปพร้อมกันบนศาลาการประเรียน นะครับทุกบนต้นนี้ทางองค์กฐินนะครับและบริเวณนะศาลา นะครับ
ร้านนี้ขายดีมาก
ที่ท่านมีพุ่มมีผ้าไตร เดี๋ยวเตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะแห่
ร้านน่ะขายดี ขายดีมาก
องค์กฐินพุ่มกฐินไปที่นะครับอุโบสถและเวียนรอบ
อันนี้หอยทอด
อุโบสถ3 รอบนะครับเวียนรอบอุโบสถ3 รอบนะครับก็เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมไว้นะฮะทางด้านเครื่องประโคมนะครับเครื่องแห่นะฮะ
หมดแล้วผัดไทย
ที่พุ่มกฐินเป็นอานิสงส์
ไก่ย่างบางตาลคนยืนรอแถวมาก
ให้กับสาธุชนคนใจบุญแล้วรอบอุโบสถ
นี่ไก่ย่างบางตาล
นะครับแล้วเราก็จะนำมาพร้อมกันที่บนศาลานะครับบนศาลาการประเรียน
ฝั่งนู้นก็มีนะคะ
ของวัดว่าเอนนะครับเป็นสถานที่ประกอบพิธี
ผัดไทย
ถวายผ้ากฐินทาน
จะหมดแล้ว
นะครับถวายผ้ากฐินทานพร้อมกันครับในวันนี้นะครับ
ยังไม่เที่ยงเลย อ๋อนั่นคนรู้จักกัน โอ้ย คนเรียงแถวเพียบเลย โอ้ย นี่คนเรียงแถว นี่คนมาทำบุญนะคะ เขารอทำบุญไก่ทอดข้าวเหนียวหมูย่างไก่ทอด ก็สงสัยหมดแล้ว
ครับ ตอนนี้ กฐินก็เดี๋ยวพร้อมเลยนะครับท่านประธานกฐินพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวทยอยนะครับ บริวารกฐินและผ้าไตรกฐิน นะครับที่อยู่บนศาลา การเปรียญนะครับลงมาด้านล่าง เราจะได้ตั้งขบวนครับแห่องค์กฐินไปรอบอุโบสถนะครับไปเวียนรอบอุโบสถกัน นะครับเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้ร่วมขบวนนะครับอุ้มผ้าไตร นะครับเวียนรอบอุโบสถพร้อมกันนะครับ ต้องขอขอบคุณขออนุโมทนา นะครับพุ่มของเจล้วนร้านข้าวแกงรำพยา 3,000 นะครับ60 บาทสาธุ ต้องขอขอบคุณนะครับ เจล้วน ร้านข้าวแกงนะครับ
นี่ค่ะบริเวณ
อุโบสถ นะครับ
โบสถ์นั่นคือโบสถ์ที่ย่าชอบมาทำบุญคือโบสถ์นี้
ส่วน แม่ใหญ่แม่ย่า นะที่เดินไม่ไหว
แล้วส่วนข้างล่างก็คือ เวลาเราจะทำบุญเราก็ต้องมานั่งรอตรงนี้หรอกเพราะเป็นพิธีการ กับข้าวก็ทำอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้คณะกรรมการวัดครับพอจะขึ้นไปช่วยได้ไหมท่านประธานบอกไม่มีใครยก
มีของเล่นของเด็กด้วย
เดี๋ยวก็เอาใครว่างช่วยกันยกขึ้นไปช่วยยกนิดนึงเอาที่ง่ายๆเอาที่เบาๆ
นี่ให้เด็กระบายสี เขาจะมีละเล่นของเด็กๆนะคะ
เอาที่เน้นคือผ้าไตรกฐินนะฮะและก็บริวารบางส่วน
นี่เขายังไม่ได้แห่กฐินเลยนะคะ
นะครับที่พอยกไหว
เดี๋ยวเขาจะต้องแห่กฐินรอบโบสถ์ก่อน
นะครับ ที่พอยกไหวนะไปช่วยกันนะครับ
ถึงทำการถวายกฐิน
ส่วนที่ มันใหญ่เกินหนักเกินก็ไม่ต้องยกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันหลายรอบ
ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะก่อนจบคลิป
นะครับระยะทางก็
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้
นะฮะหลายร้อยเมตรนะครับหลายร้อยเมตรนะฮะ
เที่ยวตลาดกับย่าแดงด้วยนะคะ
เดี๋ยวดูนะ
สวัสดีค่ะ
ที่